ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะใช้ริบบิ้นสีขาวนะคะ เบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งและเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ และเราก็จะเริ่มทำฐานสี่นะคะ เราจะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ตามด้วยเส้นที่สองมาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ และก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ จากนั้นนะคะหยิบเส้นที่สี่ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วก็จะได้ฐานสี่ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ค่ะ เมื่อเราพับถึงเส้นที่สี่นะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วดึงริบบิ้นลงไปด้านล่างนะคะ เราก็จะได้ฐานแปด ค่ะ เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมา ค่ะ จากนั้นนะคะ เส้นที่สองค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งไล่ไปทางขวามือค่ะ และเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นที่สองค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แล้วก็เส้นที่สามค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองนะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงแรกประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สามค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองนะคะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สี่ที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นเข้าหากันก่อนค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ วางทับไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ ค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ ที่อยู่ฝั่งด้านในนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรก ประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สองค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองค่ะ และเส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ สอดใต้เส้นนั้นนะคะ เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่สอดไปทางด้านขวามือนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ มาตัดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ เราจะนำริบบิ้นที่เป็นกากเพชรนะคะ สีใดก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ เราจะนำส่วนที่เป็นกากเพชรออกมาด้านนอก แล้วเราจะสอดใต้ฐานลูกส้มนะคะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ และเราก็ดึงให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และตัดปลายให้ไปในด้านเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ เส้นที่สองเราก็จะไล่สอดไปทางด้านขวามือค่ะ ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านบนนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมานะคะ ค่ะ เราก็จะม้วนริบบิ้นออกมาด้านนอกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผลักปลายเข้าไปด้านในนะคะ แล้วเราก็จะม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะ แล้วเราก็สอดใต้เส้นด้านหน้าไปหนึ่งเส้นนะคะ และก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบแรกนะคะ เส้นแรกประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเส้นที่สองเราจะไล่ไปทางด้านขวามือนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ผลักริบบิ้นหรือม้วนออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็ใช้ปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะ ม้วนเป็นรูปทรงกลวยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะสอดใต้เส้นด้านหน้านะคะ ของเส้นที่เราหยิบค่ะ แล้วก็จะโผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ เส้นที่สามค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เมื่อเราจัดกลีบได้แล้วนะคะ เส้นที่สามค่ะ เราก็จะม้วนออกมาด้านนอกค่ะ โอเค ผลักปลายเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยนะคะ ใช้ปลายนะคะ สอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบค่ะ นะคะ แล้วก็โผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะไล่วนนะคะ ทำซ้ำนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบนะคะรอบแรกจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านค่ะเพื่อทำการสอดกลีบนะคะ โอเคค่ะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมานะคะเราก็จะเลือกค่ะหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะสอดไปทางด้านหน้าค่ะโดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ ค่ะเราก็จะสอดลักษณะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเส้นที่สองค่ะเราก็จะไล่สอดทำซ้ำนะคะ ไปทางด้านขวามือค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และเราก็จะทำกลีบรอบข้างนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะม้วนโค้งเข้าไปด้านในประมาณนี้นะคะใช้ปลายสอดใต้กลีบสีขาวด้านหน้าของเส้นนั้นค่ะแล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างตามลักษณะนี้ค่ะเราก็จะได้ลักษณะของกลีบนะคะรอบข้างค่ะเส้นที่สองเราก็จะไล่สอดไปทางด้านขวามือนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบใบทั้งหมดสองรอบค่ะ ค่ะเทคนิคในการทำกลีบใบนะคะตามตัวอย่างก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมาแล้วก็ผลักขึ้นไปด้านบนม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้านะคะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะได้ลักษณะกลีบแรกตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะจากนั้นเส้นถัดไปนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบรอบแรกจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บนะคะ เราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ม้วนโค้งไปทางด้านหน้าแล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้าประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเส้นที่สองเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีค่ะ เน้นสีเขียวนะคะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบใบค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะหยิบขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหยิบเส้นสีเขียวค่ะ ไปสอดใต้ฐาน ลูก เหรียญโปรยทานนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่นะคะ แล้วก็ตัดให้ไปอยู่ ตัดนะคะ ไปทางเดียวกันค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะไล่สอดนะคะริบบิ้นสีเขียวค่ะ ไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาทำกลีบใบรอบที่สองค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดริบบิ้นสีเขียวจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะและเราก็จะเริ่มทำกลีบใบรอบที่สองนะคะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมาพาขึ้นไปด้านบนแล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะใช้ปลายสอดบนเส้นด้านหน้านะคะหรือเส้นถัดไปค่ะประมาณนี้นะคะแล้วดึงริบบิ้นลงไปด้านล่างค่ะ จากนั้นเส้นที่สองค่ะเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบใบนะคะรอบที่สองจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะสอดเก็บและเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะ กลับด้านหลังขึ้นมาค่ะแล้วเราเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะพับไปด้านหน้าให้พอดีกับเส้นด้านหน้าแล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะแล้วเราก็สอดเก็บใต้เส้นนั้นนะคะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะเราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่นะคะอีกแบบค่ะที่เรานำมาดัดแปลงนะคะให้มีกลีบสีเขียวนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะตกแต่งนะคะติดเกสรด้านบนนะคะตามที่เราต้องการค่ะโอเคค่ะจากนั้นนะคะฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ